Veloz 7ที่นั่งปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมอยู่กับ Toyota Veloz 1.5 Premium นะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปด้วยปี 2022 นะครับมาใช้งานหลักหมื่นนะคุณผู้ชมเสนอขายแค่ 659,000 นะครับผ่อนฟรีดาวน์ได้เลยนะอยู่ที่เดือนละ 11,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้เนี่ยปรับสภาพพร้อมขายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอามาถ่ายให้ชมกันนะฮะใครที่หา Veloz 7ที่นั่งอยู่นะครับรถครอบครัวที่ใช้งานสะดวกสบายนะฮะภายในกว้างๆนะฮะคันนี้บอกเลยห้ามพลาดนะครับคุณผู้ชมตามไปดูคลิปต่อกันให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Top SUV คัดเกรด A นะครับอยู่กับผมท็อปเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับอยู่กันที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ครับคุณผู้ชมเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะฮะวันนี้พารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับมาให้ชมกันนะสำหรับเจ้าตัว Toyota Veloz นะครับ 1.5 Premium คันนี้ครับได้เป็นรุ่นท็อปปี 2022 นะคุณผู้ชมนะฮะได้ปีใหม่ๆไปใช้งานนะครับและที่สำคัญไมล์หลักหมื่นครับคุณผู้ชม 59,000 โลเท่านั้นนะครับเสนอขาย 659,000 นะครับลดลงมาจากป้ายแดงเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าบาทเลยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้คุณผู้ชมนะผ่อนอยู่ที่เดือนละ 11,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับนานสูงสุด 84 งวดนะครับและยัง มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะฮะใครที่อยากผ่อน 4 ปีนี่ครับผมมีดอกเบี้ยพิเศษ 2.39% นะครับเริ่มต้นนะครับ5 ปี 3.09 นะครับ6 ปี 3.99 7 ปี 4.79 ครับคุณผู้ชมนะฮะใครเครดิตดีนะฟรีดาวน์ได้ด้วยรับดอกเบี้ยพิเศษไปอีกนะฮะ ต่อไปนะครับเรามาพูดถึง Veloz คันนี้นะครับท่านใดที่หาไว้ใช้งานนะครับช่วงปีใหม่เนี่ยตอนนี้เนี่ยใกล้แล้วนะครับ ใครหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับบอกเลยคันนี้ห้ามพลาดนะครับภายในออปชั่นล้นๆนะครับภายนอกเนี่ยสวยๆนะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Veloz นะครับแล้วก็ภายในกว้างขวางสุดๆด้วยนะฮะ Veloz คันนี้นะครับสีบลอนด์นะฮะก็สวยงามเลยนะฮะผมจะมาพูดออปชั่นจากภายนอกก่อนนะครับ นี่ฮะ โคมไฟหน้านะครับโคมไฟสวยๆแบบนี้เลยเป็นไฟ Full LED นะครับนี่เปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับและมีไฟ Daytime Running Light มาให้ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับป้ายทะเบียน3ขส5414นะฮะถือว่าสวยสุดๆเลยนะครับตัวกระจังหน้าข้างหน้าเนี่ยเป็นแบบรังผึ้งเลยนะครับสีดำตัดสลับกับสีตัวรถสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของตัว Veloz นะครับด้านหน้าตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมลากยาวจากซ้ายไปขวาเลยนะฮะคันนี้ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยผมเอามาอัปเดตนะรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับยังไม่ปรับสภาพนะแต่คันนี้เนี่ยใหม่เอี่ยมเลยนะฮะปรับสภาพเรียบร้อยนะครับเสนอขาย 659,000 ครับคุณผู้ชม นี่ฮะตัวบอดี้สีผิวของเขานะครับสวยงามไม่มีกลับสีแน่นอนนะครับไม่มีกลับไมล์คันนี้การันตีให้นะครับ274 จุดนะครับตรวจรถให้ฟรีด้วยนะครับมั่นใจได้ว่ารถคันนี้นะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับเพราะว่า เพชรยนต์เนี่ยเราคัดรถเข้ามาขายนะครับไม่เอาเกรด B เกรด C มาขายนะคัดแต่เกรด A โครงสร้างดีๆนะครับเพราะว่าเพชรยนต์เนี่ยเราเพิ่งได้รับรางวัลระดับประเทศมานะครับ2รางวัลนะแคมเปญรถโดนใจนะครับรางวัล Champion of the Year ก็คือมี 1 รางวัลอันดับ 1 ของประเทศนั่นเองนะครับแข่งกับ dealer ทั่วประเทศนะครับ 3,000 แห่งเพชรยนต์เราได้อันดับ 1 นะคุณผู้ชมมั่นใจในรถของเราได้เลยว่ามีคุณภาพนะครับเอาออกไปใช้งานบนท้องถนนได้ยาวๆแน่นอน 10 ปี 15 ปีนะครับ Veloz คันนี้นะครับนั่งได้ 7 ที่นั่งนะใครที่หารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับบอกเลยคันนี้ราคาคุ้มค่ามากๆคุณผู้ชม ด้านข้างนะครับเป็นกระจกพับข้างเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้ฮะ นี่สวยงามสุดๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ยังให้เซ็นเซอร์ blind spot มาด้วยนะครับเซ็นเซอร์ blind spot เนี่ยก็คือเซ็นเซอร์ระยะแซงนะฮะนะครับเขาจะเตือนให้นะเวลามีรถแซงเข้ามาด้านหลังนะครับ นะฮะเซ็นเซอร์ความปลอดภัยนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าToyota Safety Sense นะครับมีมาให้ในคันนี้เรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับได้เป็นรุ่นใหม่ๆไปใช้งานนะ ตัวล้อนะครับยังได้เป็นล้อแม็กปัดเงา two-tone แบบนี้นะครับได้ยาง Bridgestone สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมนี่ฮะตัวโช้คอัพเดิมจากโรงงานใหม่เอี่ยมเลยนะครับ mark เดิม QC โรงงานยังอยู่ นะฮะเหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างคมสวยเงางามครับคุณผู้ชม นะฮะมาในราคา 659,000 ผ่อนฟรีดาวน์ 11,000 ครับคุณผู้ชมใครที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงด้วยตัวเองนะครับสามารถเข้ามาได้เลยที่มินบุรีกรุงเทพนะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มาทดลองขับกันได้นะครับใครที่อยากออกรถนะครับออกได้ทุกจังหวัดเลยนะคุณผู้ชมเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้สำหรับต่างจังหวัดนะครับ หรือใครจะซื้อสดนะฮะเรามีเล่มจัดโอนจัดซื้อได้เลยเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับรอรับเล่มภายใน 7-14 วัน นะครับ ถือว่าไวมากๆเลยนะฮะคิ้วกันศาสตร์ตกแต่งมาเรียบร้อยติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันครับคุณผู้ชมสวยงามสำหรับคันนี้กุญแจ smart keyless นะฮะมีติดที่กันรอยมาด้วยนะครับ โอ้โหสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะฮะให้ดูภายในกันนิดนึงภายในเป็นสี two-tone แบบนี้มีไฟ ambient light ตกแต่งมาถือว่าหรูหราสุดๆสำหรับตัวท็อปคันนี้ครับคุณผู้ชมเป็น 1.5 Premium นะฮะ สีค่อนข้างสวยเลยนะคุณผู้ชมสีบลอนด์นะฮะ โอ้โหออกแบบ บลอนด์เทาๆนิดนึงนะฮะบอกเลยนะครับว่าสีนี้สวยจริงๆไฟท้ายนะครับได้มาเป็นไฟ Full LED นะฮะ Light Guiding ลากยาวจากซ้ายไปขวาแบบนี้เลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Veloz เขานะครับโอ้โหสวยงามนะฮะเซ็นเซอร์หลังเซ็นเซอร์ถอยกล้องหลังกล้องถอยติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมคันนี้ความปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับเนื่องจากเป็นรถครอบครัวนะเวลาเราพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับมีเด็กมีผู้สูงอายุนะความปลอดภัยดีเยี่ยมสำหรับคันนี้ นะครับโคมไฟไม่มีรอยแตกลายงานะคุณผู้ชมนะฮะ body ตัวรถไม่มีตัวลักยิ้มไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดนะฮะ ดูกันรอบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผ่อนฟรีดาวน์ได้เดือนละ 11,000 บาทเท่านั้นนะครับตลอดอายุสัญญาด้วยนะครับภายในกว้างๆนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวโครงสร้างกันก่อนนะครับนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะนี่ นะครับสปอตเม็ดอาร์คคมๆสวยๆชัดๆแบบนี้มันจะได้ว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนครับคุณผู้ชมไม่เคยพลิกคว่ำตีลังกามาแน่นอนนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุมานะครับตรงตัวเม็ดตรงนี้นะครับจะผิดรูปเลย นะครับจะเห็นเด่นชัดมากๆเลยนะฮะ รถมือสองนะครับซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้นะคุณผู้ชม นี่ครับตัวน็อตเสาบีไม่เคยขันไขขยับนะฮะอยู่เดิมๆแบบนี้สติกเกอร์บอกลมยางอยู่สภาพเดิมคันนี้ปรับสภาพมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยังว่างนะคุณผู้ชมนะฮะ นี่ครับน็อตเสาบีสวยๆสปอตเม็ดอาร์คมีให้เห็นชัดๆแบบนี้แสดงว่าไม่เคยชนข้างแถข้างมาแน่นอนไม่เคยพ่นสีทับมาแต่อย่างใดนะฮะคันนี้นะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะฮะ น็อตเสา A สวยๆครับคุณผู้ชมภายในบอดี้สวยงามสุดๆนะฮะให้ดูตรงนี้กันหน่อยนะครับ นะ นี่ครับด้านล่างนะครับไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดแต่อย่างใดแสดงว่าไม่เคยจมน้ำมาแน่นอน 100% นะครับเราคัดรถนะเราคัดแต่รถคุณภาพมาขายนะครับ ไม่มีเอาเกรด B เกรด C มาขายแน่นอนนะครับนี่ฮะตัวสปอตตรงประตูนะครับยังอยู่สวยๆแบบนี้ถือว่าสวยงามมากๆคันนี้เกรด A บวกๆเลยนะครับ โอ้โห นี่ฮะภายในกว้างๆนะครับเบาะผู้โดยสารตอนที่2นะฮะนี่เบาะพับเก็บได้ด้วยนะเดี๋ยวผมมาพูดออปชั่นภายในให้ชมกันนะฮะว่าคันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างตัวท็อปคันนี้ปี 22 นะครับไม่ใช้งาน 59,000 โลครับคุณผู้ชมถือว่าใช้งานน้อยมากๆรถออกมาเพิ่ง 2 ปีเองนะครับใหม่เอี่ยมเหมือนออกมือหนึ่งป้ายแดงนะครับและคันนี้เนี่ยนะฮะลดลงมาจากป้ายแดง 200,000 กว่าบาทเลยนะครับป้ายแดงเนี่ยเสนอขายประมาณ 875,000 บาทนะฮะคันนี้ไม่ขายนะครับคันนี้ขายแค่ 659,000 ครับคุณผู้ชม และฟรีดาวน์ได้ด้วยนะฮะมือหนึ่งเนี่ยต้องไปดาวน์อีกนะครับนี่สปอตเม็ดอาร์คสวยๆคมๆแบบนี้รอยคีบระบบโรงงานอยู่เดิมๆไม่มีพ่นสีทับแน่นอนนะครับไม่เคยชนข้างแถข้างมาแน่นอน 100% นะคุณผู้ชม ดูตรงสปอตตรงประตูได้เลยนะครับนี่ สวยงามนะฮะ บอดี้เดิมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะฮะสำหรับคันนี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้าง นะครับ นี่ฮะด้านท้ายนะครับกว้างๆแบบนี้สำหรับรถครอบครัว7ที่นั่งไปได้หลายคนนะครับช่วงนี้เนี่ยใกล้ช่วงปีใหม่แล้วนะครับใครที่หารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์นะฮะนี่ครับ ตัวน็อตไม่เคยขันไขขยับรางน้ำฝนสปอตชัดๆแบบนี้คุณผู้ชมโครงสร้างเกรด A เป็นแบบนี้นะฮะ นะครับดูไปพร้อมกันได้เลยนะครับนี่ผมไม่มีหมกเม็ดอยู่แล้วนะครับ นะรีวิวแบบตรงไปตรงมานะดูกับผมนะครับ นี่ฮะสวยงามนะครับสำหรับรถครอบครัวคันนี้ Veloz 1.5 ตัวพรีเมียมและเป็นรุ่นท็อปด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะสามารถพับเก็บได้ด้วยนะตัวเบาะด้าน ผู้โดยสารตอนที่3กับตอนที่2นะครับพับเก็บได้เลยเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับขนคนได้ครับขนของได้นะฮะสวยงามสุดๆนะครับตัว Veloz คันนี้นะครับมาดูตรงเหลี่ยมฝากระโปรงท้ายกันหน่อยนะครับฝากระโปรงหลังนะครับนี่ฮะสปอตเมดอาร์คมๆสวยๆโช้คค้ำฝากระโปรงอยู่เดิมๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม นะฮะคันนี้ใหม่เอี่ยมเลยนะใหม่ใช้งาน 59,000 โลเท่านั้นนะครับผ่อนฟรีดาวน์ 11,000 บาทใครที่สนใจนะครับติดต่อมาหาผมได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับที่ 0888994496 นะครับหรือจะ add Line ID มาที่ TOPPRP92 ก็ได้เดี๋ยวจะขึ้น contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้นะคุณผู้ชมนะครับติดต่อง่ายนะครับมาปรึกษาได้เลยนะครับยินดีนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมนะฮะมาติดต่อปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้นะคุณผู้ชม นะฮะนี่ นะครับภายในสวยๆแบบนี้ใครที่หารถครอบครัวนะครับพาพ่อพาแม่ไปเที่ยวนะพาลูกสาวพาลูกชายไปเที่ยวนะครับคันนี้บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเพราะว่าออปชั่นเขาให้มาเยอะนะครับ นี่ฮะสปอตเม็ดอาร์ค คมสวยแบบนี้นะเรื่องโครงสร้างไม่ต้องห่วงนะครับ เราตรวจรถให้ฟรี 274 จุดนะครับจากหน่วยงาน Chicture หรือ Apple Auction นะครับเป็นหน่วยงานด้านนอกที่ตรวจรถ โดยเฉพาะเลยนะครับ มาตรฐานเยอรมันนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพรถนะครับเพราะว่าเรามีการรางวัลการันตีนะนี่รอยคีบ robot โรงงานยังอยู่เดิมๆแบบนี้นะครับสปอตเมดอาร์คมสวยนะครับมีรางวัลการันตี 2 รางวัล 1 เลยรางวัลระดับประเทศนะครับ Champion of the Year มีแค่ 1 รางวัลเท่านั้นนะครับและ 2 รางวัล Best Performance นะครับเรื่องคุณภาพของรถนะฮะนะเราเป็นอันดับ 1 เลยนะครับ นี่นะฮะสปอตสวยๆนะครับตรงประตูนะ มั่นใจได้นะครับหายห่วง ต่างจังหวัดเนี่ยเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะครับนะมีไฟแนนซ์บริการนะคุณไม่ต้องมาที่กรุงเทพนะครับเซ็นปุ๊บรอรับรถได้เลยนะครับนี่ฮะโอ้โหสวยงาม นะครับสปอตเมนอาร์คสวยๆแบบนี้คันนี้นะครับโครงสร้างโคตรดีคุณผู้ชม นะฮะผมแนะนำเลยนะใครที่จะหารถ7ที่นั่งนะราคาไม่แรงนะครับนี่ครับ น็อตเสาบีไม่มีขันไขขยับนะฮะอยู่เดิมๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมทั้งบนและล่างนะฮะสปอตอยู่ชัดๆเดิมๆแบบนี้ นะฮะมีให้เห็นนะครับทางด้านน็อตเสา A ก็อยู่เดิมน็อตยึดประตูต่างๆสภาพเดิมทุกจุดนะฮะ ภายในเขาค่อนข้างสวยเลยนะครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงออปชันภายในให้ฟังกันนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะสำหรับตัวท็อปคันนี้ครับ Toyota Veloz 1.5 รุ่นพรีเมียมนะครับปี 2022 คันนี้นะครับมาใช้งานแค่ 59,000 โลเท่านั้น นะครับ นี่ยังให้ blind spot มาด้วยนะครับเซ็นเซอร์ระยะแซงนะครับระยะ ก่อนการชนต่างๆ มีมาให้เลยนะฮะ ราคาเนี่ยเราขายตามใบสคบนะคุณผู้ชมมีสคบคุ้มครองผู้บริโภคอยู่นะครับไมล์ใช้งาน 59,000 โลไม่มีกลับไมล์กอไมล์แน่นอนครับคุณผู้ชม ภายในนะครับยังได้เป็นเบาะสี two-tone แบบนี้เบาะหนังตึงๆนะครับเบาะหนังตึงๆนะคุณผู้ชมนั่งนุ่มๆสะดวกสบายนะครับนี่ออปชั่น Veloz เขานะเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับนี่เบาะปรับมือแบบ manual นะฮะ ตัวแผงควบคุมตรงประตูฝั่งคนขับนะครับเปิดปิดแบบไฟฟ้าคุณผู้ชมออโต้ฝั่งคนขับนะฮะและยังเปิดปิด ตัวกระจกข้างแบบไฟฟ้าได้ด้วย นะครับคอนโซลต่างๆ ตกแต่งเป็นสี two-tone แบบนี้ที่วางแก้วมีมาให้นะครับนี่ฮะระยะเตือนก่อนการชนนะครับมีมาให้นะคุณผู้ชม แล้วก็ปุ่ม auto start stop นะครับถือว่าประหยัดพลังงานไปได้อีกประหยัดน้ำมันนะครับ traction control การลื่นการถลายมีมาให้นะคุณผู้ชมนะครับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมานุ่มๆแบบนี้นะครับและภายในคอนโซลค่อนข้างใหม่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูกันด้วยนะครับ เหยียบเบรกนะฮะกดปุ่ม push start ตรงนี้นะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัว Toyota Veloz คันนี้นะครับ ตัวจอเนี่ยได้เป็นจอเรือนไมล์ดิจิตอลแบบนี้เลย นะครับถือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทันสมัยสุดๆเลย นะครับ นี่ฮะมีไมล์กิโลเมตรบอกให้นะครับ 59,426 กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าใช้งานได้น้อยนะครับ และสามารถปรับตรงหน้าจอได้ด้วย นะครับ ตัวพรีเมียมเนี่ยนะครับให้ออปชันมาเยอะนะคุณผู้ชม ไฟหน้าเนี่ยเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับ ตั้งเป็นออโต้ได้ด้วยนี่ฮะ นะครับ ไฟหน้าเนี่ยตั้งเป็นออโต้ได้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับมาพร้อมนี่ครับโหมดขับขี่มีให้เลือกตรงนี้นะครับคลิปอยู่ตรงนี้ นะครับสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ control จอได้ด้วย จอเป็นจอ touch screen นะครับจอเครื่องเสียง touch screen ฟังเพลงได้ฟังวิทยุได้ ต่อโทรศัพท์ได้นะครับ ต่อบลูทูธต่างๆ ได้รองรับระบบ Apple CarPlay Auto Android ได้หมดนะคุณผู้ชม และนี่ฮะ มีกล้องหลังกล้องถอยมาให้ด้วยกล้อง 360 มีมาให้ นี่ดูครับเซ็นเซอร์ระยะเตือนนะครับ รอบคันเลยนะครับ มีกล้อง 360 องศา มุมมองด้านบนนะครับ ถือว่า ทันสมัยสุดๆ ออปชันเขาให้มาล้นนะครับ เรื่องความปลอดภัยนะครับ Toyota Safety Sense มีมาให้เรียบร้อยในรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับตัว Veloz นะ ตัวแอร์ได้เป็นแอร์ระบบออโต้นะครับ แบบนี้เลย นะสวยๆนะหน้าปัดเรือนไมล์หน้าปัดดิจิตอลนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ฐานเกียร์ใหญ่ๆแบบนี้มี parking brake นะครับก็คือเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้เบรกโฮมีมาให้ ตรงนี้นะครับยังเสียบชาร์จนะครับเอ้ยไม่ได้เสียบนะครับ charging wireless ได้เลยนะครับชาร์จมือถือแบบไร้สายตรงนี้ให้มีมาให้นะครับ โอ้โหถือว่าสวยงามสำหรับคันนี้นะครับ คอนโซลต่างๆนะครับใหม่เอี่ยมสี two-tone เลยนะฮะได้มาเป็นเบาะหนังภายในกว้างๆ นะครับ และนี่ฮะ แผงควบคุมไฟตรงนี้นะครับมีมาให้เปิดปิดได้ปกติแอร์แบ็กคันนี้รู้สึกจะให้มา7ใบ นะครับ นี่นะกระจกนะครับ ดูได้นะฮะนี่มีไฟมาให้ด้วยเวลากลางคืนนะครับโอ้โห ออปชั่นเขาล้นนะฮะคันนี้ นะเรามาดูที่เบาะผู้โดยสารตอน 2 กันบ้างนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะสำหรับตัว Veloz แล้วผมลองไปนั่งดูนะครับภายในเนี่ยกว้างมากๆเลยนะฮะนี่ภายในห้องผู้โดยสารตอนที่2นะครับเป็นเบาะหนังตึงๆแบบนี้สามารถพับได้ด้วยนะใส่ของต่างๆได้นะครับตรงกลาง legroom เนี่ยถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับ headroom ก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับตัวแอร์เนี่ยมีแอร์สำหรับห้องผู้โดยสารมาให้ด้วยนะครับนี่ นะครับตัวแอร์นะใหญ่ๆแบบนี้สามารถปรับระดับได้ตรงนี้นะครับด้านหลังยังมีไฟมาให้ด้วยนะฮะนี่เบาะเสริมด้านหลังมีมาให้อีกนะครับ ที่วางแก้วด้านหลังมีมาให้ตรงนี้ครับคุณผู้ชม นี่นะฮะด้านหลังยังมีรูเสียบชาร์จ USB ให้อีก2จุด นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะนี่คอนโซลภายในต่างๆนะฮะด้านบนไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆถือว่าใหม่มากๆนะฮะค่อนข้างกว้างเลยเข้ามานั่งเนี่ยนะครับและที่สำคัญเนี่ยประหยัดน้ำมันด้วยนะ maintenance ต่างๆก็ถูกนะครับเครื่องยนต์ Toyota นะครับถือว่า maintenance ถูกอยู่แล้ว นะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับติดต่อมาได้เลยที่ 088-899-4496 นะครับ นะฮะเดี๋ยวจะขึ้น contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้เลยนะครับนะติดต่อเข้ามาจองไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะพลาดเอานะครับเพราะว่าเซลล์ของเรานะครับแย่งกันขายนะครับมีกว่า 30-40 ท่านนะขายบนพื้นที่ออนไลน์ YouTube TikTok นะครับสื่อคันนี้เนี่ยกระจายไปทั่วแน่นอนเดี๋ยวจะพลาดเอานะฮะนี่ปรับสภาพเสร็จพร้อมขายเรียบร้อยใหม่เอี่ยมขนาดนี้นะครับจะพลาดไปได้ยังไงนะคุณผู้ชมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอยู่ไม่นานเดี๋ยวติดจองแน่นอนนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมมาพูดถึงตัวห้องเครื่องคันนี้กันสำหรับตัวท็อปนะฮะ Toyota Veloz คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะฮะ นะครับเครื่องยนต์ 1,500 ครับคุณผู้ชมนะฮะประหยัดน้ำมันสุดๆด้วยภายในห้องเครื่องต่างๆนะทำงานปกตินะครับสะอาดสะอ้านนะเช็ดถูทำความสะอาดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆออกให้ทั้งหมดนะครับ นี่นะฮะน็อตต่างๆไม่มีขันไขขยับทำความสะอาดมาให้เอี่ยมเลยนะฮะเหมือนออกมือหนึ่งป้ายแดงคานหน้านะครับ ไม่มีผิดรูปแต่อย่างใดสปอตยังเห็นชัดแบบนี้นะเรียงเป็นตับแบบนี้เลยนะครับแสดงว่าไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับของเหลวต่างๆเปลี่ยนถ่ายออกให้ทั้งหมดนะฮะเบ้าโช้คนะครับยังมีรอยสปอตอยู่ตัวน็อตต่างๆไม่เคยขันไขขยับนะฮะดูได้เลย นะครับเครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้นะครับนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะแบตเตอรี่ใหม่ๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม mark เดิมจากศูนย์นะ mark ต่างๆอยู่เดิมสีชมพูสีเหลืองสีเขียวเนี่ยนะครับแสดงว่าเข้าศูนย์เช็คศูนย์อยู่ทุกระยะเลยนะคุณผู้ชมมั่นใจได้นะในเรื่องคุณภาพรถนะครับ นี่ครับน็อตฝากระโปรงนะอยู่เดิมๆแบบนี้นะครับยังมี spot ให้เห็นแบบนี้ นะครับตัวนี้ใหม่เอี่ยมเลยนะรถปี 2022 นะครับนี่ อยู่เดิมๆนะฮะตัวรูต่างๆไม่มีผิดรูปนะครับกลมสวยเงางามนะลอนฝากระโปรงอยู่แบบเดิมเดิมทุกจุดนะคุณผู้ชมนะฮะตัวฉนวนกันความร้อนอยู่แบบเดิมนะฮะ สวยงามสำหรับคันนี้ นะครับในราคา 659,000 บาทครับคุณผู้ชม ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับอยู่ที่ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 11,000 แต่ใครอยากผ่อนน้อยกว่านี้สามารถดาวน์เข้ามาได้อีกนะครับไม่ว่ากันนะคุณผู้ชมจะผ่อน4ปี5ปี6ปี7ปีได้หมดแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับหรือใครที่มีรถ turn นะ เอามา turn ได้นะครับลดราคาตัวรถไปอีกลดยอดจัดไปอีกนะครับก็ผ่อนถูกลงนะฮะผมแนะนำนะใครที่อยากออกรถคันนี้นะครับปรึกษาทักมาได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาในเรื่องของทั้งจัดไฟแนนซ์และซื้อสด นะครับ โอเคครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเรายังมีรถครอบครัวอยู่อีกหลายคันนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับอันนี้ คันละ 300,000 กว่าบาท 400,000 ก็มีนะครับรถครอบครัวเรามีเยอะนะครับใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ